สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามาดูเนาะ วันนี้เราจะหยิบสำรับไหนมาดีนะ อ่า เอาสำรับนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยว เอา Oracle พันตามา มาเปิดไพ่ดูกันนะคะ ว่า random ในเรื่องของความรักความใจนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยชอบฟังกันนะคะ จะเป็นยังไงเนาะ ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยคลิปมันนานไปนะคะ ก็กด skip ข้ามผ่านไปได้เลยนะ แต่ว่าระหว่างนี้ลี่ก็ขอ เอ่อเอาไพ่ออกมาก่อนเพราะว่าคือลี่เพิ่งไหว้ ไหว้ ครูบาอาจารย์บนหิ้งเสร็จลี่จะไหว้ทุกวันอะนะคะ อือฮึ เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยเอ่อ Angel Answer นะคะ เหมือนเดิม คำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะว่า เฮ้ยเราควรจะต้องทำยังไงดีในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเนาะ guideline นิดนึงได้ไหมได้บอเออ อ่ะเดี๋ยวเรามา สับไพ่นะคะขอพลังงานนะคะของครูบาอาจารย์แล้วก็คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะขอให้ลี่ได้อ่าน เอ่อ ไพ่ออกมาได้ตรงกับพลังงานของคนที่เข้ามาคลิปนี้หรือถูกดึงดูดเข้ามาให้ดูคลิปนี้แล้วกันเนาะถ้าตรงก็คือเป็นเรื่องของคุณถ้าไม่ตรงก็คือไม่ใช่ไม่ต้องเก็บไปคิดมากอะไรถือว่าฟังนิทานหรือฟังเป็นเรื่องราวเช้าๆก่อนที่จะออกไปทำงานแล้วกันดีไหมคะเนาะ บางคนก็อาจจะฟังในช่วงเวลาอาบน้ำก็ได้นะอ่ะ มาสับแล้วนะคะ เราจะดึงออกมา หนึ่งส่วนหก ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากค่ะวันนี้เนาะอ่านสั้นๆก็สับเหมือนกัน โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันตรงที่ว่า เรามาดู ว่า สถานะความสัมพันธ์คุณเป็นยังไงนะคะเช็ค energy คุณและเขานิดนึงเนาะ ขอเช็ค energy หน่อย สองเหรียญ เจ็ดไม้ The Sun ได้สำรับขึ้นมาเป็น สอง สอง <laughs> สองไม้นะคะ อ่าลี่รู้สึกว่าพลังงานนี้นะ มี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่ อ่าห่างออกไปละจากในความสัมพันธ์นี้ อืม ออกห่างไปเลยนะ แล้วมีความสุขด้วยนะคะ คือแม้จะฝืนใจออกไปแต่มีความสุขในการที่ออกไป อยู่ห่างไกลกัน ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันแล้วในความสัมพันธ์นะคะ แต่มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เอ่อ จะเรียกว่าจบกันเลยไหมก็ ยังไม่ได้แบบ เกิดการพูดซะทีเดียว แต่การกระทำอ่ะ มันเหมือนกับการจบกันไปแล้วนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ลี่เห็น เออ ซึ่ง ยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่ยังแบบ ยังคิดเข้าข้างตัวเองว่าไม่หรอก มันจะไม่จบจริงหรอก แล้วมันก็ยัง ยัง ยังไปต่อได้ เพราะไพ่เดอะซันมันขึ้นมานะคะ แต่จริงๆคือมันแบบ มันห่างกันไปแล้วอะ เออ ไพ่ที่ขึ้นมาเนาะ มันมีคนนึงเดินออกไปจากในความสัมพันธ์นี้แล้ว ซึ่งตอนนี้เลี่ยงตอบไม่ได้ว่าฝั่งไหนหรือฝั่งใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา มาดูไพ่กันค่ะ นะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ฝั่งนี้ของคุณ ฝั่งนี้ของเขานะคะ มา พลังงานฝั่งคุณล่ะ เป็นยังไงคะ ขอดูหน่อย Magician <laughs> ถ้าสำหรับลี่นะ ลี่มองว่าตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เป็นคนเดินออกมาจากในความสัมพันธ์นี้อ่ะ อืม คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนที่แบบ รู้ว่าอะไร คืออะไรอ่ะ เออ ในความสัมพันธ์นี้เหมือนกับคุณเดินออกมาแล้วคุณเหมือนถูกหวยอ่ะ เป็นไปได้บางคนเดินออกมาแล้วอาจจะได้งานที่ดีๆ หรือได้โชคลาภ หรือเพิ่งได้ ได้ ได้ลาภ ถูก ถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย มีเหมือนกันนะ คือเหมือนกับกลายเป็นว่าเดินออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ย แล้วคุณ คุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มัน มันเป็นพิษเนาะ ซึ่งการเดินออกมาเนี่ย มันทำให้คุณแบบ เอ่อ บางคนหาเงินได้มากขึ้น บางคนแบบไป ได้โชคลาภเข้ามา อะไรแบบนี้ด้วยนะ เออ ลองดู เพราะลี่ ลี่รู้สึกว่าตัวคุณแบบเหมือนกับ ได้ทำอะไรหลายอย่างอะ เออ แล้วก็บางคนอะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของพวกสายโซเชียล สายออนไลน์ใดๆได้เหมือนกันนะคะ ในไพ่ใบนี้ หรือบางคนก็อาจจะใช้ เอ่อ เป็นงานที่แบบใช้ทักษะในการพูด การสื่อสาร การเจรจานะคะ บางคนเป็นหมอดูได้นะ อืม เป็นหมอดูได้เหมือนกันนะจ๊ะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูพลังงานฝั่งเขาค่ะว่าเป็นยังไง เห็นปะ ตรงกับที่เมื่อกี้เราเปิดเนาะที่เมื่อกี้ลี่บอกว่ามีฝ่ายใดฝั่งฝ่ายหนึ่งอะเกิดความรู้สึกลังเลไม่แน่ใจ สงสัยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่จบแหละมันยังคงไม่จบมั้งมันยังจบไม่จริงหรอก เออ บางคนน่ะเอาเรื่องเนี้ยไปปรึกษาเพื่อนไปปรึกษา หมอดูก็มีนะคะไพ่ High Priestess เนี่ยจะเป็นแบบ จะจะสื่อถึงแบบเป็นเป็นเป็นหมอดูด้วยก็ได้เออที่ลี่รู้สึกเออบางคนแบบไม่กล้าปรึกษาเพื่อนก็ไปปรึกษาหมอดู มีนะอืมว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปต่อยังไงแล้วตอนเนี้ยมันแบบมันไปแล้วมันจะยังไงต่อคือเขาสับสนในตัวเองอะค่ะเออมีความไม่ชัดเจนในตัวเองแล้วก็ ตัวเขาอะถามว่าตัวเขาอะเซนส์ลึกๆมีไหมมีแต่แบบเหมือนเหมือนกับไม่แม่นใจแล้วก็ต้องพึ่งพาคนอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ อืม ไพ่ฝั่งคุณ เออไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยลี่มองว่า ตัวคุณเองเนี่ยที่ผ่านมาเหมือนคอยดูแล take care หรือแบบเอาใจใส่เขามากๆเลย นะคะ ให้เวลา กับการที่แบบดูแลใส่ใจเขา แล้วก็เหมือนกับช่วยเหลือเขาบางคนช่วยเหลือในเรื่องงานก็มีนะคะเนาะแล้วก็เหมือน ผู้หญิงที่เอาราชราชสีห์อยู่นั่นแปลว่า มี มีการรู้จักคนคนนี้ดีพอว่าคนคนนี้เป็นคนยังไงต้องทำยังไงถึงจะควบคุมผู้ชายคนนี้อยู่ได้หรือสามารถที่จะ ช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคุณเป็นพลังงานแบบ เอ่อ control เขาได้อะเออแต่มันก็จะมีอำนาจเหนือเขาอะนึกออกไหมคะแต่ว่าเขาก็ยอมที่จะให้อำนาจเนี้ยมันมัน มันเหนือเขานะคะเออแต่เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันค่ะมันสนุกตรงนี้แหละว่าแล้วทำไมล่ะถึงเกิดเหตุการณ์ที่แบบ จะต้องแบบจากกันไป เนาะเออ อืม อ่าในขณะที่คุณแบบคอยช่วยเหลือเขาคอยดูแลเขาคอยที่แบบ อ่า ปฏิบัติพัดวีเขานะคะ แต่ตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกับไม่ได้ให้ความใส่ใจหรือสนใจกับคุณสักเท่าไหร่ หนึ่งเลยคือลี่เห็นว่าเขาไปให้ความสนใจกับวัตถุภายนอกหรือสิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอกที่เป็นวัตถุนิยม แล้วก็เป็นพวกเงินทองหรือ หญิงสาว ได้เหมือนกันนะคะ เออ แล้วก็รู้สึกหงุดหงิดนะเว้ยว่าแบบเหมือนโดนคุณมาควบคุมหรือแบบมาจุ้นจ้านอะไรในชีวิตขนาดนั้นน่ะ เออ รู้สึกแบบไม่ชอบใจเลยที่แบบคุณไปแบบ ไปยุ่งกับชีวิตเขามากเกินไป อืม นะคะ เหมือนกับ เขาไปหลงกับใน โลกแห่งแสงสีเสียงอ่ะ เออ มากจนแบบ แล้วมากแล้วก็กลายมาเป็นโมโหคุณด้วยนะ ว่าแบบมายุ่งเรื่องเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ย อืม ต่อมาค่ะ ตัวคุณเพิกเฉยแล้วนะคะ หมายถึงว่า ถ้า มีถ้วยยื่นเข้ามา หรือเขาจะกลับมาง้ออ่ะ คุณแบบรู้สึกว่าคุณเฉยมากอ่ะ เออ ไม่เอาแล้ว คือเหมือนแบบ เหมือน เหมือนมีคนหยิบถ้วยมาให้ แต่คุณแบบไม่มองแล้วอะค่ะ มันแบบ มันไม่อยากรับถ้วยนี้แล้วอะ อืม เพราะถ้ามันประกอบกับอันนี้นั่นแปลว่า คุณ ไม่อยากกลับไปอยู่จุดเดิมอีกแล้ว มัน มีความแบบ มีความตระหนักรู้แล้ว เพราะที่ผ่านมา เหมือนกับคุณโดนมาเยอะเนาะ แล้วก็ให้ความหวังดีเขาไปเยอะมาก แต่เขามองไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ของคุณอะมันเหมือนกับจะเชิงงอนก็ได้ แต่มันงอนงอนก็ได้ แต่รู้สึกว่า อืม มันเป็นการเบื่อซะมากกว่า มากกว่างอนอะคือมันมันเบื่อหน่ายไปแล้วอะเออ มันมันเอียนไปแล้วอะกับการกระทำของเขาอะ อืม นะคะ อ่ะ ต่อมา พลังงานฝั่งเขา ด้วยไพ่ใบนี้มาประกอบเนาะที่ลี่รู้สึกว่าเขาจะมาง้ออ่ะลี่มองว่าเขาจะมาง้อจริงๆนะ บางคนน่ะ รู้จัก ทั้งบ้านฝั่งผู้หญิงแล้วก็ฝั่งผู้ชายนะคะรู้จักแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือลี่รู้สึกว่า เขาจะมาง้อแบบ แบบ ประกาศชัดเจนเลยว่าคือ เออกลับมาคืนดีกันเถอะกลับมาอยู่ด้วยกันเถอะเออ ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเปิดว่าเหตุผลทำไมนางถึงกลับมา ทำไมถึงจะต้องกลับมาคืนดี อยู่ไม่ไหว เห็นป่ะเหมือนกับแบบ คืออยู่มีคุณแล้วมันดีกว่ามันไม่มีอ่ะเออดูดิแอบส่องกันไปมามันทรมานนะคะ เออพอแบบตัวเองได้กระทำแบบนั้นไปแล้วแล้วก็เลือกอย่างนั้นไปแล้วแต่สุดท้ายตัวเองก็กลับมารู้สึกแบบ เหงาเองรู้สึกแบบ มันมันต่างคนต่างส่องกันก็จริงคุณก็อาจจะมีส่องเขาบ้างเขาก็อาจจะมีส่องคุณบ้างแต่ในขณะเดียวกันคือเขารู้สึกว่า แต่ถ้ามีคุณมันดีกว่าที่แบบมันจะไม่มีใครเลยอะ เนาะแล้วรอบนี้เป็นไปได้ที่กลับมาอาจจะมีการแบบ ป่าวประกาศนะคะว่าแบบเออ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ การที่ทะเลาะกันครั้งเนี้ยหลายๆคนก็อาจจะรู้ว่าเออแบบคุณทะเลาะกันอะเออแต่ครั้งนี้ถ้ากลับมาหลายๆคนก็จะรู้ว่าเออเนี่ยกลับมาคืนดีกันแล้วนะคะ <laughs> ลองดูแต่ไม่รู้พลังงานฝั่งคุณจะขึ้นอะไรไงคือเพราะความตั้งใจเขามันเป็นอย่างนี้นะคะ ขอดูหน่อย ถ้าสำหรับลี่ถ้าลี่อ่านพลังงานไพ่อันนี้เนาะ มันก็เหมือนกับว่าคุณก็ให้โอกาสเขาเนี่ยแหละจะพยายามปิดหูปิดตาแล้วให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะเหมือนกับตัวคุณอะ ก็ ก็ใจดีอะเนาะเออมีความใจดีมีความแบบ ให้เขาอะเออกลับมาให้เขาอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง สิ่งที่คุณให้ได้อะมันทำให้เขาแบบ ประสบความสำเร็จอืม ถ้ามันไม่มีคุณอะมันเขาเรียกว่าอะไรอะความรักของคนบางคนมันมันมันช่วยกัน support ซึ่งกันและกันเนาะแต่บางคนอะ มันอาจจะแบบเออต่างคนต่างทำงานอะแต่ว่าตัวคุณเองเป็นพลังงานที่คุณสามารถ support ในเรื่องของงานของเขาได้ดีมากๆเลยแต่คุณก็แบบเออ ก็ก็กลับมาช่วยเหลือเขาอีก <laughs> เออมันเป็นพลังงานแบบอ่ะ ยังไงวะคือคุณก็ปล่อยระยะเวลานะลี่มองว่า ถ้าถามลี่อ่ะ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะกว่าที่คุณจะกลับมาเนาะคือ ไม่ต่ำกว่าสี่สัปดาห์ สี่เดือนได้ที่คุณจะแบบปล่อยแบบนิ่งเงียบไปอ่ะอืมจนกว่าจะกลับมาคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องราวมันเร็วจังเลยคุณลี่แต่แบบ มันมันมันขึ้นมาแบบนี้อะนะอืม อ่ะต่อมานะ ไพ่จบดีโอเคก็คือกลับมาเป็นครอบครัวต่างคนต่างมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันสร้างเงินสร้างทองให้กันและกันกลับมามีสิ่งที่ดีผลผลิตดีๆกันอีกรอบหนึ่ง เออเออวันนี้เป็นเรื่องราวที่แบบพ่อแง่แม่งอนพอสมควรแต่ก็คือจบกันค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นลี่จะไม่ได้ ขยายเพิ่มในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันขึ้นมาชัดเจนมากว่าคุณให้โอกาสเขาแล้วก็ตัวเขาก็กลับมาเป็นแบบครอบครอบครัวซึ่งกันและกันแล้วซึ่งเป็นครอบครัวที่เสริมในเรื่องของเงินทองด้วยนะ อ่ะต่อมาถามไพ่นางฟ้านิดนึงค่ะว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรนะคะกับคุณนะคะในความสัมพันธ์นี้ไหนดูซิ อ่ะ The The situation will improve อืม เหมือนกับบางอย่างอ่ะคุณจะต้องแบบ ปล่อยให้มันแบบ ปล่อยให้เรื่องราวมันเป็นไปอ่ะเออถ้าถามถ้าถามลี่ถ้ามองจากไพ่ใบนี้นะ มันเหมือนกับแบบปล่อยให้มัน ปล่อยให้เรื่องราวมันมันไปมันเป็นไปก่อนอะ เนาะซึ่งแบบเดี๋ยวอะไรอะไรมันก็จะแบบ ค่อยๆเปลี่ยนมาแบบดีขึ้นเนาะอันนี้คือสิ่งที่เห็นแบบอย่าเพิ่งแบบ ไปตัดสินว่าแบบ เออณตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยค่ะว่าแบบเหตุการณ์เป็นอย่างนี้คือมันจะไม่ดีแน่เลยปล่อยให้เหตุการณ์มันเป็นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะมาเองนะคะการเนี่ยเห็นไหมเหมือนดำน้ำอยู่แล้วก็ขึ้นไปพ้นน้ำอดทนในช่วงเวลานี้หน่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะโผล่ขึ้นไปพ้นน้ำเหมือนแบบอืมหับไปหายใจได้เออ นางฟ้าบอกอย่างนั้นอดทนนะคะ ต่อมา look for a sign นั่นแปลว่าเดี๋ยวคุณจะมีสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณแบบ เอ่อนับถือ นะคะหรือสัญญาณจากเอ่อความฝันก็ได้เหมือนกันสัญญาณจากเอ่อเราเห็นตัวเลขซ้ำๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเออว่าแบบถ้าคุณเริ่มเห็นตัวเลขซ้ำๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะแบบเออมันใกล้ถึงเวลาละที่มันจะมีการปรับเปลี่ยนเพราะถ้าช่วงนี้คุณเป็นช่วงของการที่ห่างกัน เอ่อไพ่ใบนี้กำลังจะมาบอกว่ามันจะเป็นแบบเหมือนเป็นเรื่องราวหรือแบบบอกว่าเออเดี๋ยวมันจะมีสัญญาณบอกนะว่าเออเขาอะจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะ อ่ะต่อมาค่ะ ขอหนึ่งใบ เอ่อ medi meditation meditation being answer เอ่อ รู้สึกว่า คุณจะต้องแบบ หาคำตอบได้ด้วยตัวเองอ่ะอืมถ้ารู้สึกว่ามันแบบ ช่วงไหนที่รู้สึกว่า เอ่อ หา หาคำตอบไม่ได้ หรือรู้สึกว่าแบบ มัน มันว้าวุ่นจังเลย ลี่แนะนำว่าไพ่ใบนี้อยากให้นั่งสมาธินะ เออ ให้อยู่กับตัวเอง อยู่กับแบบ เอ่อ จิตของตัวเองมากที่สุด อืม แล้วก็อย่า วอกแวก ถ้ารู้สึกว่า ในการที่แบบช่วงแรกๆที่มันจากกันไปแล้วรู้สึกว่าแบบมันท้อมันเครียดมันแบบมันมันร้อนใจไปหมดเลยอะพยายามอยู่กับตัวเองเยอะๆ นั่งสมาธิฝึกเรื่องของจิตนะคะเนาะแล้วเดี๋ยวอะไรมันก็จะดีขึ้นเพราะว่าจริงๆฝั่งคุณเวลาเดินออกไปแล้วอะคุณก็จะมีแบบสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณค่อนข้างดีพอสมควร นะคะโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะใครที่เข้ามาที่สำคัญเลยฝากกดติดตามกดแชร์กดเซฟกดอะไรทุกอย่างเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลี่ในการทำคลิปครั้งต่อไปนั่นเองนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย